สวัสดีครับ ผมแชมป์ชวนัยนักวิเคราะห์จากทาง Aurora นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดสรุปสถานการณ์เกี่ยวกับราคาทองคำที่เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมา และคาดการณ์แนวโน้มของราคาทองคำในเดือนถัดไป อยากรู้ต้องดูให้จบคลิปนะครับ
ราคาทองคำตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ได้รับแรงหนุนอย่างต่อเนื่องนะครับจากความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ซึ่งก็ลดลงจริงๆนะครับเมื่อประมาณคืนวันที่ 18 นะครับก็คือช่วงนี้นี่เองนะครับก็ลดลงมาถึง 0.5 เลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าเป็นการลดลงที่มากกว่ากลุ่มประเทศตะวันตกก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ECB ของยุโรปหรือว่าธนาคารกลางอังกฤษนะครับที่ลดมากันคนละ 0.25 ในครั้งแรกนะครับถึงแม้ว่าจะมีการลดตามมาอีกหลายครั้งแล้วนะครับอเมริกาคราวนี้ต้องบอกว่าตามหลังเขาเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ลดมากกว่าเขาด้วยอันนี้ก็เลยเป็นผลให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนลงไปนะครับพร้อมๆกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของประเทศสหรัฐซึ่งแน่นอนเงินทุนที่ต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยก็ไหลมายังทองคำแทนนะครับเพราะตลาดอื่นก็ดูมีความเสี่ยงมากขึ้นหลังจากที่ All-Time high กันเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งดาวโจนส์หุ้นต่างๆมันขึ้นมาสูงแล้วนะครับดังนั้นเงินที่ต้องการจะหมุนเวียนย้ายมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อทำการแบ่งสัดส่วนเงินลงทุนใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งไหลมาทองคำนั่นเองทีนี้ราคาทองคำที่ตอนแรกเหมือนว่าจะจบรอบแล้วนะครับเมื่อวันที่เขาประกาศลดดอกเบี้ยปรากฏว่ามีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาอีกครั้งอันนี้ก็มาจากประเด็นในตะวันออกกลางนะครับที่ดูเหมือนจะสงบสงบเหมือนจะนิ่งๆไปแล้วแต่อยู่ดีๆก็มีการสู้รบเกิดขึ้นมาใหม่อันนี้มันก็เลยทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาอีกครั้งว่าสถานการณ์สู้รบมันจะบานปลายต่อไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราตั้งสมมติฐานว่า สถานการณ์มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้ก็มีโอกาสที่ทองคำจะไหลกลับลงมาอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ 2,600 แหละครับเพราะแนวโน้มราคาทองคำที่จะเป็นบวกเนี่ยปัจจัยบวกต้องบอกว่าตอนนี้เหลือแค่ตะวันออกกลางแล้วนะครับถ้าประเด็นนี้มันสงบลงแน่นอนราคาทองคำก็น่าจะโดนเทขายออกไปนะครับแล้วเงินก็จะไหลกลับไปหาสินทรัพย์อื่นแทนที่มีโอกาสเติบโตได้มากขึ้นนะครับจากการลดดอกเบี้ยลงของสหรัฐนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ทุกคนยังกลัวในตะวันออกกลางอยู่ดังนั้นราคาน่าจะแกว่งอยู่บริเวณโซนแถวแถวโซนครึ่งบนก็คือประมาณ 26 2030 นี่แหละถึงไฮล่าสุดบริเวณ 2680 ถามว่าไฮใหม่มีไหมก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเหตุการณ์ในตะวันออกกลางมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นแต่ก่อนจะขยับขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีการสร้างฐานอีกสักพักหนึ่งอันนี้ดูจากวันนี้นะครับก็อาจจะมีการแกว่งในกรอบประมาณ 50 ถึง 80 นะครับต่อไปอีกสักวันหรือ 2 วันแล้วค่อยขยับขึ้นไปอันนี้คือในกรณีที่มันจะขึ้นจริงๆนะหรือถ้าจะลงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดระดับสูงเรียกว่าแทบทุกคนเลยรวมไปถึงประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลด้วยนะครับก็จะออกมาให้สัมภาษณ์ในสัปดาห์หน้านี้ซึ่งก็คาดการณ์ได้ว่าเขาคงจะพูดไปในทำนองว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งนะครับมันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ดันราคาทองขึ้นมาก่อนหน้านี้ด้วยคือเขากังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าตัวเลข GDP ตัวเลขการจ้างงานต่างๆที่ออกมาเมื่อวันก่อนๆนี้นะครับก็ออกมาดีกว่าคาดดังนั้นความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยสหรัฐก็หมดไปดังนั้นต้องบอกว่าประเด็นบวกของสหรัฐอันนี้ก็จะหมดไปด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งที่ทองคำจะมีการปรับฐานตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปส่วนแนวโน้มในเดือนหน้านี้ถ้าเหตุการณ์ในตะวันออกกลางไม่มีการขยายวงลุกลามไปมากกว่าเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าอาจจะมีการไซด์เวย์แกว่งลงมาถึงบริเวณ 2,600 ได้ก็มีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณเนี่ยครับ50 30 แล้วก็ 2,600 นั่นเองสำหรับใครที่คิดจะเล่นรอบใหญ่นะครับก็มีโอกาสที่มันจะลงมาแตะแล้วก็อาจจะดีสัก 20 เหรียญแล้วก็ค่อยๆอ่อนตัวลงมาแล้วก็เด้งอีกให้เราได้ทำรอบกันก็แนะนำแบ่งเป็น3ไม้ใหญ่ๆนะครับรอตามแนวรับอันนี้ปลอดภัยกว่านะครับส่วนทองคำแท่ง 965 เราอันนี้ภาพจะต่างออกไปนิดนึงนะครับเพราะเรามีค่าเงินบาทมันกดอยู่เพราะการที่ดอลลาร์อ่อนลงเงินบาทก็จะแข็งขึ้นเมื่อเงินบาทแข็งขึ้นแน่นอนทองคำเขาซื้อกันด้วยสกุลเงินดอลลาร์มันก็เหมือนเป็นสินค้านำเข้า ดังนั้นราคาเราจะตันๆอยู่แบบบริเวณเนี่ยนะฮะ 21,000 ไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่คือถ้าเป็น Gold Spot เนี่ยราคามันขยับ new high ไปแล้วแต่ของเราเนี่ยขยับขึ้นมาได้แค่ครึ่งเดียวอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผลจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยสถานการณ์มันกลับกันคือดอลลาร์ที่อ่อนมาก่อนหน้านี้ถ้ามันเริ่มพลิกกลับมาแข็งเมื่อไหร่แล้วราคาทองคำย่อลงเนี่ยของเราก็จะย่อลงเช่นกันแต่เราจะย่อลงน้อยกว่าดังนั้นจะมีแนวรับอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของที่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือแถวๆ600ถึง700นะครับสำหรับทองคำ965นะครับแนะนำมารอซื้อแถวๆนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ไปตั้งขายแถวๆเนี่ย800 900ใหม่อีกทีนึงกรณีที่มันเด้งกลับขึ้นมานะครับแต่มุมมองล่าสุดจากภาพตอนนี้อิงจากสปอตแล้วมันอยากลงเต็มที่แล้วล่ะ <laughs> ดังนั้นก็มารอรับซื้อตอนย่อดีกว่านะครับแล้วก็หาจังหวะทำกำไรตอนจังหวะมันเด้งอีกทีอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับราคาทองคำนับจากวันนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนหน้าเลยนะครับ
สำหรับในวันนี้หากใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ